ครับสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆรายการนะครับเอเติ้ลช่อง007นะครับทุกๆท่านนะครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ครับ <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งกันสดๆเลยครับมื้อนี้เป็นวันเสาร์นะครับบ่ได้ไปโรงเรียนครับ บ่ให้เล่นโทรศัพท์ครับพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่ง อันนี้สักเติ้ล
ครับ
สวัสดีพี่น้องครับแม่
สวัสดีครับ
<laughs> ครับนี่ไม่พี่น้องเห็นแล้วครับพี่น้องนี่ครับ กำลังอัดเลยครับพี่น้อง ตอกเองย่างอาจารย์กัน โอ้คือเอาจีวจังเดือจัง
ขึ้นนะครับ
มันใจบ่นี่
อันแจ๊บ
มันหลายบังอะเดี๋ยวนี้เป็นบ่ครับนี่ท่อสีเหลืองกับบ่ขึ้นจักเที่ยครับพี่น้อง
หกหุนครับนี่
อันนี้มาใหม่ครับนี่มาผลิตท่อใดครับนี่ท่อใดนี่
หกหุนครับ
หกหุ่น
สากจากพ่อ
มันใจเห็นบ่ครับนี่
ครับสากจากพ่อบบีรุ่นเก่าครับดัดแปลงครับ
โอ้ แนวเล่นไม่สากไม่เดี๋ยวครับพี่น้องมื้อแรงนี่สิไปทดลองให้พี่น้องเบิ่งนะครับบังนี่ มื้อนี้ตอกเท่าใดก็ทางตอกไว้หลายปานใด
ครับ
หาบังแต่นี่หามื้อแรงมันได้จัดเด้อ
ครับ ครับ
เอาครับพี่น้องพี่น้องรอติดตามนะครับเด้อพี่น้องรอลุ้นนะครับสำหรับคลิปต่อไปครับพี่น้องแต่รอลุ้นเบิ่งว่าจะเป็นจังไดนะครับเนาะครับสวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ ผู้แฟนๆรายการนะครับแฟนๆช่อง YouTube Aเติ้ล007ทุกท่านครับพี่น้องครับวันนี้คือเก่าครับพี่น้องพาสร้างเต้นมานะครับ พบกับพี่น้องนะครับเอาสร้างเต้นสวัสดีพี่น้องครับแม่
สวัสดีครับวันนี้เฮาสิพามาจูท่อขนาด6
ครับ
หุนครับ มาจูกันเลยครับตั้นท้ายเรียบร้อย
มือนี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งฝีมือท่อขนาด6
ครับ
หุน
ทางต้น
ใส่มือเก้าบ่ครับนี่
เหมือนเดิมครับมือพ่อบาน 31 ครับ
มือโพบานบ่วี31
ครับ
แต่ว่าบ่เอาท่อเหลียงแล้ว
ครับ
เปลี่ยนมาเป็นท่อสีเขียวแม่นบ่ครับบัดนี้
มันแม่นท่อสีฟ้าครับผมเป็นสีเขียว
มา โอ้โห เปลี่ยนมาเป็นท่อสีฟ้าแล้วเนาะครับเนาะบัดนี้เอาให้พี่น้องมาลุ้นไปเด้อครับเด้อว่ามันสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจนะเด้อครับเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ
ครับ ครับ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับเด้อสำหรับคลิปมันๆต่อไปนะครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องมาบาทที่นี่บังเรียกความนะครับผมเป็นการเสียเวลาเอาบอกเก้าแม่พนักงานนี่คือเขาครับตามสูตรครับพี่น้อง
บอกเก้าเมต้นและนี่ขอให้ทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป
เอาละเด้อครับเด้อพี่มืออีโพบา สูตร3เลยครับพี่น้องเอาพี่น้องลุ้นไปกันนะครับเด้อลุ้นไปกัน ไป ตาม พี่น้องครับ โอ้ย บอกแล้ว
มันเป็นคนครับพี่น้อง
โอ้ ครับพี่น้องครับผมนี่ครับ ผลงานเอาแสงเตือนเฮาฮู้แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ครับ
ฮู้จักแล้วเนาะว่าเป็นหยัง
มันแน่น
มันแน่นโพดเลย <laughs> เอาครับพี่น้องเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเอาวังไม้ขึ้นมาแก่เลยครับ ฮู้แล้วครับบัดนี้ บ่ยากครับพี่น้องบัดนี้บ่ยากครับพี่น้องเอาแสงเตือนขึ้นเลยครับ
บ่สนครับ
เอาแสงเตือนขึ้นมาครับพี่โอ้แล้วกาดขึ้นเลยครับว่าหันอ๋อมันแน่นโพดบ่ช่าง
ครับ
มัน บอกเก้าอย่างดีบอกเก้าอย่างดีดีจังพวกหมัน
3
2
2 1ไป
ไป เอาครับพี่น้องมาลุ้นเป็นกำลังใจให้สร้างเต้นเพื่อนนะครับเด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปมันๆนะครับทุกเสาร์อาทิตย์ครับพี่น้อง มาพบกันเอาเถอะคือว่าหยันกันดอกกัน <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง <laughs> โอ้ยโอ้ย เอาไปแล้วครับพี่น้องเอาดิ 3 2 1ไป ปาดพี่น้องครับผม ปาดแม่นแล้วครับพี่น้องบาทนี่
ตึกสุด
ปาดพี่น้องครับ ลากควนไฟลงมาครับพี่น้อง
สุดยอด เร็วแท้
โอ้บาทที่นี่แม่นแล้วเด้อ
รอเรียบร้อยครับ
จำไว้นะครับ จำไว้นะครับ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้อง
ของแท้ของแท้
ของเทียครับบนการเสียเวลาครับพี่น้องมาอีกครับพี่น้องมาอีกบังหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับ ขนาดเดียวกันมาสั่ง
ครับอุ้ย
โอ้ครับพี่น้องขนาดเดียวกันครับพี่น้อง เอากระนวดใส่เข้าไปป๊าดพี่น้องคนชุดยอดอีหลีครับบางนี่ได้แล้ววันนี้ได้ไล่ได้แค่แท้ๆล่ะพี่น้องบาทที่นี่ มา ป๊าดไฟคือขึ้นงามแต่ช่าง
บ่รู้ครับ
มันเป็นไงครับว่าหัน
กับผมกะสีมือสร้างเต้นมันก็อยู่แล้วอะนะ
ป๊า ด โอ้ยฝีมือสาย <laughs> เอาพี่น้องครับอันนี้มาเบิ้งน้ำมาลุ้นไปกันเนาะครับเนาะอีกบางต่อไปครับเอา จางเตือนตกแตง ป๊าดขึ้นดีแต่ว่า
บอกแล้วครับ
คักแล้วคักแล้ว
ฝีมือ สร้างตอกเอาครับ
<laughs> โอ้ครับพี่น้องถึกสูตรแล้วครับบาทที่นี่ พี่น้องคิดได้เบิ้งทุกมือแล้วครับบาทแนวนี้
ครับ
คลิปนี้เป็นไงสั่ง
สุดยอดครับ
เอาดีๆเด้อเอาดีๆเด้อเอาดีๆเด้อ
แล้ว ครับแล้วคลิปหน้าจะไปจุดถวาย
เอาดีๆเด้อ
คลิปหน้าจะไปจุดถวายปู่ตาครับแล้วก็
โอ้
อันเดียวขึ้นดีสิเจอผมติดลมแน่นอนครับ
เออวางเลยกว่า
เจอผมติดลมสีแดงสีเขี้ยวเลยครับ
โอ ขันขึ้น ขึ้นดียังสี่สิมีการใส่ลมให้พี่น้องเบิ่งพร้อมอ๋อพี่น้องคลิปต่อไปพี่น้องอาจจะได้เบิ่งไฟใส่ลมเลยครับพี่น้อง
ครับ บอกกล่าวพระแม่นางหน่อยเท่านั้นนี่ขอให้ทีมงานจงโชคดี3
เออ เออ
2 1
เอาครับพี่น้องมาลุ้นไปกันด้วยครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับพี่น้องเอาไปเล่น
ไป
2 1โอ้ยพี่น้องครับผมยอด สุดยอดของการเดินทางครับพี่น้องไป จับมือครับสัน
บอกแล้วสีมือสร้างตัน
สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องคืนนี้เลยครับอันนี้คืนนี้เลย ฝากบอกไว้สั่งกันนะไว้สั่งแฟนๆรายการเท่าไหมฝากบอกป้าสั่งว่า
ไว้สั่งอ่ะ อย่ารอผมเด้อขึ้นแล้วดิ
ขึ้นแล้วพัดแล้ววันนี้ครับพี่น้องป้าดกักเนี่ยแต่วันนี้
คันหน้าจะแตกด้วยนี่
โอ้ เปิดสองบังครับพี่น้อง เรียบร้อยทั้งสองครับเอาอันนี้บังนี่มาสินี่
บังนี่
บังนี่จากไสครับนี่
บังนี่จากสร้างเต้นครับ
บังนี่จากสร้างเต้นผลิตเองนะครับพี่น้องมีความมั่นใจหลายซ้ำใดบอกพี่น้องไปกันนะ
ร้อยเต็มร้อยครับ
ร้อยเต็มร้อยคือเก่าเอาครับพี่น้องมาเบิ่งนะครับเด้อบังนี้นะครับ เป็นไงครับ
สุดยอด
สุดยอดร้อยเต็มร้อยคือเก่า
บอกเก้าเมียพันนั่งหน่อยเท่านั้นนี่คอยทีมงาน
เอาครับพี่น้องบังสุดท้ายแล้วครับบังนี้ครับพี่น้อง
2 1ไปน่าจะอัดไว้จัก10บังเนาะครับพอลู
โอ้ เอาครับพี่น้องลุ้นไปกันโอ้ยไปเร็วเร็วเร็ว3 2 1ว้าวที่ทั่ว เปิดพี่น้องครับ ออกตัวดียังสามเลยครับพี่น้อง ว้าวที่ทั่ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ฝีมือทางกันครับ
รอบหน้าสิเฮ็ดหยังให้พี่น้องเขาเบิ่งครับคันว่าไฟขึ้นแบบนี้
ก็จะติ้นโฮมครับ
บอกว่าวันนี้เขาปาดหัวแล้วก็ล่มใส่
ครับ
กาว่าเวลามันลงให้ล่มกลางแล้วก็ค่อยสายๆมาเป็นบ่ อ๋อสุดยอดอีหลีครับคลิปนี้
เขาจะเฮ็ดล่มตัวเดียวครับ
ล่มตัวเดียว
ครับ
โอ้หมายถึงมาล่องเชือกก่อน
ล่องตะก้อน
โอ้
เดี๋ยวมันจะเป็นขึ้นตัวนั่น
<laughs> เดี๋ยวจะว่าขึ้นอีก
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องกี่พลาดการติดตามอีก
ครับ
เอาครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ
ขอ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับกดติดตามเป็นกำลังใจกับทั้งช่องไม่เฮาเนี่ยนะครับกับช่างเต้นนะครับพี่น้อง สำหรับช่วงนี้ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ